ปั๊ม stage 4 นิ้ว 3 ใบพัดเข้าแล้วค่ะ มี 5 นิ้วมาด้วยนะคะ วันนี้พามาชมปั๊มที่เพิ่งเข้าใหม่เนาะเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเลยค่ะ สดๆร้อนๆนะคะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องว่าเมื่อไหร่ที่เราคิดว่าเราควรจะใช้ปั๊ม stage นะคะ ถ้าให้แนะนำเนี่ยก็คือเมื่อที่เรารู้สึกว่าปั๊มหอยโข่งสเปคเขาไปไม่ถึงแล้วนะคะบางทีถ้าเกิดว่าเราใช้ปั๊มหอยโข่งได้ก็ใช้ปั๊มหอยโข่งไปก่อนนะคะ เนื่องจากราคามันถูกกว่าปั๊ม stage ด้วย แล้วก็ ให้น้ำได้เยอะกว่าปั๊ม stage ด้วยนะคะ พอถึงเวลาที่เราต้องรู้ตัวแล้วว่าเราต้องใช้ปั๊ม stage ก็คือเราส่งไกลมากๆและเหมือนที่ที่อยู่ไกลมากๆน้ำไม่ไปแล้วนะคะ ก็ให้มาพิจารณาปั๊ม stage ทีนี้ปั๊ม stage ก็มีหลายแบบนะคะ มีหลายยี่ห้อพูดง่ายๆ ส่วน อัตราการไหลของปั๊ม stage เนี่ยก็ต้องทำใจนิดนึงเนาะว่ามันน้อยกว่าปั๊มหอยโข่งค่ะ เพราะว่าเขาจะเป็นการส่งน้ำจากใบพัดแรกไปใบพัดที่2นะคะใบพัดที่3ใบพัดที่4ไปเรื่อยๆแต่ว่าระหว่างทางเนี่ยมันจะมีน้ำบางส่วนที่ไม่ได้ส่งถูกส่งไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาจะอัตราการไหลเนี่ยจะไม่ได้เต็มที่อย่างสมมุติว่าปกติ อย่าง stage 5 นิ้วอย่างเงี้ยนะคะ ก็ควรจะได้อย่างน้อย 90 คิวถูกไหม แต่ว่าเขาก็จะยังไม่ถึงคือเกือบเกือบ 90 คิวนะคะ เพราะว่าเขาต้องใช้แรงดันในการส่งก็คือเขาจะต้องผ่านน้ำไปจากใบพัดแรกไปใบพัดที่2ใบพัดที่3เงี้ยน้ำก็จะยังค้างอยู่ในตัวปั๊มเขาบ้างทำให้อัตราการไหลเขาเนี่ยไม่ได้เต็มที่อย่างที่หอยโข่งเป็นนะคะ แต่แน่นอนแหละว่าเขาก็ชนะในหอยโข่งในเรื่องแรงดันนะคะ แรงดันเนี่ยรู้ได้ยังไงว่ามันเท่าไหร่โอ้โหอันนี้ก็มีหลายวิธีนะคะ ที่จะเช็คว่าแรงดันเราได้เท่าไหร่ ถ้าเราเป็นพื้นที่เดิมๆเลยเนี่ย เราก็ ไม่รู้จะไปวัดยังไงเนาะก็ขอให้ซื้อเกจวัดแรงดันมาติดสักตัวหนึ่งนะคะ ก็รู้แล้วไม่ได้ยากก็คือติดที่หน้าปั๊มเราก็จะรู้แล้วว่าปั๊มเราเนี่ยปกติทำงานอยู่ที่แรงดันกี่บาร์นะคะ อันนั้นก็คือค่า head แบบที่โหค่อนข้างเที่ยงตรงเลยแหละ พูดได้ง่ายนะคะ ส่วนลูกค้าเขาก็จะไม่เข้าใจกันเรื่องนี้ก็จะแบบเวลามาถามก็จะแบบประมาณ 40 องศานะคะประมาณ 25 องศา ประมาณ 30 องศา ซึ่งองศาเนี่ยค่ะ มันคำนวณเป็นค่า head ปั๊มได้ลำบากมาก เรียกว่าเป็นค่าประมาณการเกินไปที่น้องแอดมินห่วงก็คือมันจะ over spec เกินไปนะคะ เวลาเราคิดค่า head เนี่ย ถ้าเราไม่แน่ใจเลยก็มีแอปช่วยนะคะ อาจจะเป็น Google Earth หรือว่าเป็นแอปลิงนะคะ ที่ลูกค้าชอบใช้กันเนาะก็ช่วยได้เหมือนกันนะคะ